สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่น เราจะมารีวิวกระสอบแจ๊คเก็ตกันหนาวรวมงาน Japan นะครับ อันนี้จะเป็นกระสอบร้อยกิโลกรัม ก็จะเป็นรวมๆชายหญิงนะครับ เดี๋ยวลองรับชมดูครับ รหัสรายการนี้จะเป็นรหัสหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ดูผ้าจะค่อนข้างใหม่ๆสะอาดๆอันนี้อะไร Uniqlo อ่า Uniqlo นะฮะ อันนี้ Kappa นะครับ
งานสะอาดมากเลยนะคะ
นะฮะมาสะอาดๆเลยนะครับ
เป็นชายหญิงรวมกัน มีแขนยาว เป็นมีกั๊ก มีกั๊กบนบ้าง
ก็เป็นทั้งเนื้อผ้าร่ม มีผ้าร่มบุ มีซับในนะฮะ มีมาหลากหลายลักษณะ
อ่า การทูอยู่ฝั่งนี้
ยืนคนละมุมเลยอย่างนี้อย่างนี้
โอเค
จับคนละตัว แล้วก็ไล่ไล่ไล่ทิ้งทีทีละตัวนะ ทีละตัว ดูทีละคนเนี่ย
การทูเวลาจับจับแบบนี้ลูก แบบนี้จับบ่า
แบรนด์ก็หลากหลายนะครับ สังเกตนะฮะ มันแบรนด์เนมก็จะปนๆมานะครับ
อ่า อ๋อ กลางคืนทำไมต้องโชว์
อ่า ก็คะสีคะเนื้อผ้ามีทั้งผ้าร่มนะครับ มีบางตัวอาจจะเป็น cotton หนา มีบุนะฮะ นบดูตัวตัวสีครีมอีกทีใช้ cotton หรือผ้าร่ม ผ้าร่ม ผ้าร่มไงบุในมีแบรนด์ด้วย
นี่สวย ตัวนี้เป็นแฟชั่นเลยผู้หญิง
อ่าอันนี้แฟชั่นผู้หญิงนะฮะ มีบุ เอการพูก็เวลานั่นแล้วพลิกหลังเสื้อนะ ดูหลังเลยพลิกเนี่ยโชว์หน้าแล้วพลิกหลังหน่อย
ถ้ามีลายมีลายถึงให้พี่
อ่า อ่าอ่าโชว์หลังด้วยดูหลังหน่อยถ้ามีลายนะ
ถ้ามีลายค่อยพลิกลูก
อ่า
ถ้าพื้นไม่เป็นไร
สีดำเนี่ยอะไร ดูสวยดีนะเนี่ยมีคอมิงเนี่ย forecast บางตัวก็มี hood นะครับ บางตัวก็ไม่มี hood ว่าไปนะฮะ
รหัสนี้จะเป็นงานเกรด A นะคะ งานจะสะอาดมาก
ตัวสีน้ำเงินนั่นไนกี้นะครับ
อ่า นั่นไนกี้เป็นผ้าหนาผ้าบางปนกันนะคะ
ไนกี้ตัวนี้ก็จะออกมาอารมณ์เอ่อโอสกูลนิดๆนะฮะเป็นแขนต่ออีกสีหนึ่ง
อ่า ตัวนี้จะเป็นงานใส่คลุม
อืมบางตัวก็จะบางหน่อยบางตัวก็หนาหน่อย
อ่ามีใส่คลุมมีแจ็คเก็ต อ่า แจ็คเก็ตผู้หญิงแฟชั่น ผู้หญิงก็จะเป็นโค้ท
อ่าตัวนี้แฟชั่นหญิงนะครับ
ตัวนี้เป็นโค้ทยาวสวยเลยค่ะ
เป็นเอ่อไม่ถึงกับ long coat แต่เป็นโอเวอร์โค้ทนะ
เป็นโอเวอร์โค้ทค่ะ
โอเวอร์โค้ทบุสีครีมนะครับ
ต่อเลยลูก
Adidas
อาดิดาส
นะ อ่าตัวนี้จะเป็น cotton ละ ออกจะมาเป็นผ้าคล้ายผ้าลายสกอต cotton สำลีนะฮะ ของอะไร
ถ้าใครที่ต้องการงานหลากหลายแล้ว แล้วผ้าไม่หนามากทั้งกระสอบเนี่ย ก็ รหัสนี้แนะนำได้ค่ะ ทำได้
ก็เน้นเน้นผ้าบางผ้ากึ่งหนาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ใส่กันลมใส่อากาศเริ่มเย็นไม่ถึงกับหนาวมากเงี้ยนะเล่นได้ งั้นกระสอบรุ่นนี้มันก็จะได้จำนวนชิ้นเยอะเพราะว่ามันมีส่วนของผ้าบางมาด้วยนะครับ ตัวสีดำนี่จะออก biker นิดหน่อยนะฮะอารมณ์ biker หน่อย
พอแล้ว
อันนี้ออกแนว army หน่อยนะฮะจะเป็นกระเป๋าสองกระเป๋า ให้ชัยดูแบรนด์หน่อยที่ไอตัวที่ชัยถือดูมันคล้ายๆยีนบาง มีแบรนด์อะไรมองเห็น บีป่ะ เออตัวนี้สวยตัวนี้ เป็นผ้าบุ ดำเนี่ยผู้หญิงนะตัวนี้
อ๋อหมวก โอ้ อันนี้สวย
อืม นี่ทรง
นี่ยุคนะ
อามี ทรงแบบ biker
มีเป็นการเป็นหนังเป็นการ
เออ พี ยู ป่ะ อืมผสมไม่แน่ใจว่า พี ยู หรือหนังแท้นะ แต่เป็นทรงแบบเอ่อข้างหลังทำเป็นคาวบอย ของเคนเซนนะ
อ่ะ
อ่านี่ Uniqlo นะตัวดำ
ยูนิโค
ตัวสีน้ำตาลอ่อนนี่บุขนแกะหรือดูว่าขนสังเคราะห์ขนจริง นุ่มจังเลยอ๋อขนสังเคราะห์ อืม
ตัวนี้ก็สวย
อืมอันนี้ก็แบบว่าข้างในเป็นใน กำมะหยี่ อันนี้อารมณ์เดียวกัน
น่าจะสะอาด
แต่หลายๆตัวก็จะเป็นแนวแฟชั่นนะครับ แฟชั่น สีเขียวนั่นของเด็กนะ อืม พูม่าป่ะเนี่ย
มา
พูม่านะ เห็นมีป้ายห้อยป่ะ ใช่ไหมเนี่ย มือหนึ่งเหรออ๋อแปดร้อยเยน อันนี้ก็จะมีป้ายห้อยติดมาบ้างนะครับบางทีเป็นของตัดก๊อกเอาเลทมานะครับ นกกระกองหน้าเตี้ยลงหน่อย อ่านี่ของผู้หญิงตัวนี้ น่าจะ พี ยู ป่ะ
อยู่
น่าจะหนัง พี ยู อืม งานแฟชั่นนะ โอเค ลงเลย
เอาลงคนก็ปล่อยเลย
อืม หมุนหน้าหมุนหลังแล้วก็วางได้เลย แดดป่ะเนี่ย
เนี่ย
เดดอร่าเหรอ อะไรเอ่ย อาดาอะไรเนี่ยอาดาแบกอะไรไม่รู้จัก <laughs> นึกว่าเดียดอร่า อืมตัวนี้ก็จะเป็นผ้าร่มบางนะ ใส่กันลมมีฮุด
ยูนิโค
เก๋ๆหน่อย ข้างในสีเขียว อืมโอเคงานสะอาด
ยูนิโค
Uniqlo เหรอ ใช่ป่ะ Uniqlo ป่ะ
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
งานยูนิโคดีอยู่แล้ว
วางเลยวาง
โอ้สีม่วงนี่สวย
อืม สีม่วงจี๊ดจ๊าดดิเดี๋ยวดูแบรนด์หน่อย
ไม่เป็นไรหรอกเอาลงเออ
อืมไม่อะไรระวังไป
สวยด้วย ชอบไปนะ
อ๋อนี่พานาโซนิก พูม่าเนี่ยนะ ใช่พูม่า โยเน็ก
เออเนี่ย
อ่า นกประกองหน้าเตี้ย ลงเลยลงเลย Converse ตรงเนี้ย ใช่ Converse อืม All Star หึ ยอ เชล อ่านไม่ทันอะไรคริสเตียนไฟนี่
อันนี้เป็น
ตัวนี้เออสวยดีอ่ะเหมือนแฟชั่นหนัง
แฟชั่นเออ
พี ยู มั้งเนี่ยเอาลงนี่ อืม
แบรนด์มากแบรนด์น้อยอันนี้ Uniqlo หนังด้วย
อ๋อเหรอ
แบรนด์มากแบรนด์น้อยก็ว่ากันไปตามกระสอบนะคะ
ดูไม่ทัน อืม Uniqlo แต่ว่าเป็นหนังน่าจะ พี ยู หนัง พี ยู เป็นแฟชั่น แนวออก biker หน่อย
ผู้หญิงเนาะ
ทรงกระทัดรัดเอ่อ biker แบบใส่แล้วก็ซ้อนท้ายฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เท่ๆอืม
ได้ จัดไป เอาวางเลยลูก วาง
วางเลย สะบัดเลยเหรอ
สงสัย เทรนเหมือนอาร์มี่ป่ะสีเขียวเนี่ย ออกไปอารมณ์อาร์มี่ เออลองแล้วก็เป็นไอ้ พี ยู พี ยู อารมณ์อาร์มี่กันฝนนั่นแหละอย่างเงี้ย ไม่กันน้ำได้ เออแฟชั่น
เนี่ยโบแบน
อืม ใช่ สวยดีเอ้ยแบรนด์นี้คุ้นๆว่ะ
แบรนด์เนี่ยแหละผู้หญิงคนชนกันเนี่ยมันชื่ออะไรนะ
อะไรนะแบรนด์อะไรฮะแคปป้าป่ะใช่ใช่ไหมสวยดีอ่ะ
ป้าครับ
แคปป้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ลูกค้าดูแล้วพูดนอกจอแล้วนะเนี่ย
ฮะ
พูดนอกจอคอมแล้ว
เออ
นะ ให้ลูกค้ามานะดู
เนี่ยเหรอ
ลูกค้าดูเอาเลยแบรนด์ไหน
เอาเอากองหน้าเตี้ยลูก สูงนะ
โลกก็
อืมไป ต่อเลย
เสื้อแขนยาว
นั่นแดดหมด จ้า โอเค วางเลยวางเลย
อ่าไว้หน่อยไว้หน่อย ที่ตรงนี้ สวยดิ
อืมตัวนี้สวย โอ้ผ้าใหม่ สวยดีอ่ะเสื้อกั๊กของอะไร อืมตัวนี้บุก วางเลยวางเลย
นี่แขนยาวเมื่อวานเลย สีแดงนี่ นะคะก็อื่นแล้ว
แบรนด์อะไรคุณดูดิตัวแดง Dunlop ป่ะ Dunlop
กันหรอ
ใช่ เอาเอากองหน้าเตี้ยลง
ผักลง
ผลักผลักกองหน้าเตี้ยลงเออ โอเคได้ใช่ วางเลยลูกวาง อืม เปิดเปิดหน่อยดิโปโลนี่เบเวอรี่ฮิล
เออไม่น่าน่าสวย
อืมเออสวยสวย หรูเลย เบเวอรี่ฮิล อ่าพูม่า แบรนด์เนมก็หลากหลายนะครับถ้าใครได้กระสอบอย่างนี้ไปก็ลองไปคัดดูแล้วครับ ก็หลายๆตัวที่เห็นเป็นแบรนด์เนมสวยๆมาใหม่ๆก็ทำได้หลายร้อยนะราคาเนี่ย มันมันทำราคาได้เลยนะอยู่ที่เราไปทำนะครับไปคัดเอา
พอแล้วเอาตรงนั้น พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วอันนี้สุดท้ายแล้ว
เออตัวสีน้ำเงินนั่นน่าสนนะข้างหลัง เห็นอะไรเนี่ย โชว์หลังหน่อยดิ โชว์หน้าแล้วโชว์หลัง โชว์หลังใช่ บอสตัน ยู เอส เอ สวย New Balance ดีกว่าไม่น่าเดี๋ยวมาดูดิมาดูชัดๆหน่อยเอ้ยตัวนี้หลาย โอ้ยตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้นะจ๊ะ New Balance แหมไม่ธรรมดา โอ้ยตัวนี้แพงนะ New Balance เนี่ย
อ่ะขออีกสองตัว
เออใช้ได้ใช้ได้อืม เป๊ะ เนี่ยครับอย่าง New Balance ตัวนี้ก็เปิดกันหลายร้อยนะครับอย่างเงี้ย
ตัวนี้สวยนะคะขนเป็ดแต่ว่าเลอะลูกค้าไปซักเอา
อ๋อทำความสะอาดหน่อย
ผ้ามือสองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะมีเลอะมีอะไรบ้าง
น่าเลอะเลอะซักได้นะอย่างนี้นะแต่ว่าเป็นขนเป็ดนี่ขายกันแพง ขนเป็ดมือหนึ่งเนี่ยถ้าไปดูในห้างก็อ่าเนี่ยอย่าง Uniqlo เนี่ยไปไปสืบราคาเลยนะ
อ๋อขนเป็ด เจ็ดพัน
นี่มีห้าพันเจ็ดพันต่ำๆก็สี่พันสามพันเนาะแพงนะครับขนเป็ดเนี่ย
ตรงนั้นไปดู
นั้นคนคนที่ทำงานพวกนี้เป็นก็ลองเอาไปบวกดูนะครับ
ซักออกเลยนะ งานกระสอบเราก็จะตีเสียอยู่แล้วนะเฮียเท่าไหร่นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็ก็คือสัดส่วนนะเขาก็ต้อง วิเคราะห์เอาอันนี้ Uniqlo อีกได้แบรนด์พอสมควรนะ Uniqlo ตัวนี้ก็ไหลอยู่ เอ่อหลักการนะครับท่านไปคัดดูเนี่ยมันจะปนปนมากันทั้งหัวผ้าก็คือพวกสวยโดดอย่างนี้หรือได้แบรนด์ดีๆใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวผ้าละ แล้วก็ได้สวยกลางๆสวยกลางๆก็คือเอ่อสวยรองๆลงมานะแล้วก็จะมีทั้งหางผ้าก็คือพวกซีดๆจืดๆบ้างไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยเป็นหางผ้าท่านได้แน่สามแบบนะฮะหัวผ้ากลางผ้าหางผ้ามาละแล้วเสร็จแล้วนอกจากนั้นอาจจะมีอัตราของเสียมาแถมให้ด้วยก็คือพวกผ้าชำรุดผ้าเลอะ นะอย่างเมื่อกี้มีมีเลอะแต่ซักได้ก็ถือว่ากู้กลับมาได้นะครับ เนี่ยอัตราของเสียเนี่ยแนะนำว่าให้เราตีเผื่อเป็นต้นทุนกันไว้สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเปิดมาแล้วของเสียมันน้อยกว่านั้นก็ถือว่าเรากำไรเพิ่มนะมันจะได้เออเขาเรียกว่าดึงเป็นข้อมูลเป็นต้นทุนไว้แต่ในความเป็นจริงส่วนใหญ่เปิดออกมาอย่างกระสอบเนี้ยที่เรารีวิวอัตราของเสียต่ำมากนะฮะยังไม่ค่อยเจอเรื่องเลอะหรือว่าผ้าขาดชำรุดเลย อย่างเมื่อกี้ Uniqlo นั่นก็เลอะนิดหน่อยแต่ซักได้อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าอัตราของเสียอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ท่านจะได้ก็คืออย่างเงี้ยครับหัวผ้าสวยกลางๆหางผ้าแล้วก็อัตราของเสียปนกันมา ทีนี้เวลาเราไปทำการคัดขายอย่างหัวผ้าอย่างอย่างยกตัวอย่างกระสอบที่รีวิววันนี้เนี่ยหลายๆตัวนะครับทำได้ตัวละหลายร้อย นะครับต่อตัวนะเพราะฉะนั้นเราก็แล้วแต่ฝีมือแต่ละคนไปทำเอาสวยกลางๆอาจจะขายเอาสักเก้าเก้า แปดเก้า เจ็ดเก้าว่าไปนะฮะแล้วหางผ้าที่เราเหลือท้ายๆแล้วก็ไปโละเอาเลยครับสองตัวสามตัวร้อยจบ กว่าเราจะขายหางผ้านี่เราขายหัวผ้ากับสวยกลางๆนี่เราก็ได้ทุนได้กำไรมาละในระดับหนึ่งนะฮะเพราะนั้นการขายผ้ามือสองมันจะไม่ยากเกินไปถ้าเรารู้วิธีการที่จะปั้นมันนะฮะวิธีปั้นก็ง่ายๆอย่างที่ผมผมเสนอแนะไว้ในรีวิวนะครับก็ลองลองไปพิสูจน์กันดู แล้วก็ สืบราคาเรื่องของแบรนด์เนมต่างๆจะขายกันเท่าไหร่อะไรอย่างไงท่านก็ลองไปเช็คดูนะครับอย่างแต่ละตัวเนี่ย Uniqlo เอย Adidas เอยหรือแบรนด์ต่างๆเนี่ยควรจะขายตัวเท่าไหร่ลองดูแต่หลักการพวกแบรนด์เนมมันมันหลักร้อยอยู่แล้วแต่แต่จะกี่ร้อยก็แล้วแต่ฝีมือนะฮะ เอาละครับงั้นโดยรวมนี่คือภาพของรหัสหนึ่งหนึ่งสองนะครับเป็นงานแจ็คเก็ตรวมชายหญิง Japan ยังไงท่านสนใจก็ลองดูที่หน้าเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชั่น ดอท คอม เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอแล้วก็คำถามอื่นใดเพิ่มเติมก็ลอง inbox สอบถามมาได้นะครับยังไงฝากติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ